การเปิดบทสวดมนต์ที่บ้านตลอดเวลา มีข้อดีอย่างไรบ้าง หลวงตาอธิบายว่า ข้อดีก็คือ มีวิญญาณมาฟัง เพราะมันเย็น ถ้ามีวิญญาณก็มาแถวนั้น ก็มากระจุกอยู่บ้านเราหมด เพราะมันเพลิน จะมาอยู่ติดกับบ้านเรา พวกจาตุมก็อยู่ข้างในบ้านเลย มีเทวดามาล้อมรอบบ้านเรา แล้วก็บอกเขาด้วย อย่าให้มีอันตรายนะ ใครคิดดีหรือคิดไม่ดี ก็อย่าให้เขาเข้ามา อยู่ที่เราอธิษฐานบอกเขา ช่วยดูแลบ้าน ช่วยหาเงินเข้ามาในบ้าน ช่วยหาทรัพย์ เดี๋ยวจะเปิดให้ฟัง เดี๋ยวจะสวดให้ประมาณนี้ ให้ช่วยๆกัน พุทธพรหมปัญโญ พุทธะก็คือ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ส่วนพรหมปัญโญ คือผู้ที่มีปัญญาอย่างพรหม คือทรงพรหมวิหาร มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นผู้ไม่รำคาญในรูป รส กลิ่น เสียง ถึงรำคาญก็ไม่นาน ให้ฝากความดีไว้กับมนุษย์ สัตว์ วิญญาณ เพราะในการเวียนว่ายตายเกิดต้องเจอกันอยู่ อย่าไปทำไม่ดีกับใคร มีลูกศิษย์หลวงพ่อดูหลายคน ชอบดู ชอบว่าให้แต่คนอื่น แต่ไม่มองตัวเอง คนดีเขาไม่ตีใคร เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเผือกเรื่องของคนอื่น อย่าไปว่าใคร ให้ว่าตัวเอง พิจารณาดูตัวเราเอง จากพระเดชพระคุณหลวงตาม้า